สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาค่ะ กับรายวิชาภาษาไทย ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องประโยคค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะมารู้ส่วนประกอบของประโยคกันนะคะ ประโยคนะคะก็คือจะมีทั้งประโยคสองส่วนแล้วก็ประโยคสามส่วนนะคะ โครงสร้างของประโยคค่ะจะมีภาคประธานบวกภาคแสดงนะคะ ภาคประธานก็จะมีประธาน ภาคแสดงก็จะมีกริยาแล้วก็กรรมนะคะ ประโยคสองส่วนคือประโยคที่ประกอบด้วยประธานและกริยาค่ะ ซึ่งบางประโยคนะคะอาจมีบทขยายของแต่ละส่วนรวมอยู่ด้วยค่ะ อ่ะอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของประโยคสองส่วนค่ะ อ่ะอันแรกนะคะ ฝนตกค่ะ ฝนเป็นประธาน ตกเป็นกริยาค่ะ ฝนตกหนัก ฝนเป็นประธานนะคะ ตกเป็นกริยา หนักเป็นขยายกริยาค่ะ ฉันกิน ฉันเป็นประธาน กินเป็นกริยาค่ะ ผู้ชายคนนั้นพูดจาไพเราะ ผู้ชายเป็นประธาน คนนั้นขยายประธาน พูดจาเป็นกริยา ไพเราะเป็นขยายกริยาค่ะ น้องของฉันกินอย่างเอร็ดอร่อย น้องนะคะเป็นประธาน ของฉันเป็นขยายประธาน กินเป็นกริยา อย่างเอร็ดอร่อยเป็นขยายกริยาค่ะ อันนี้คือตัวอย่างประโยคสองส่วนค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนคือประโยคที่ประกอบด้วยประธาน กริยา และกรรมค่ะ ซึ่งบางประโยคอาจมีบทขยายของแต่ละส่วนรวมอยู่ด้วยค่ะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างของประโยคสามส่วนกันนะคะ ประโยคสามส่วนจะมีเพิ่มของในส่วนภาคแสดงก็คือกรรมนะคะ แล้วก็ขยายกรรมค่ะ ฉันกินขนมหวาน ฉันเป็นประธาน กินเป็นกริยา ขนมเป็นกรรมนะคะ เพราะว่าขนมถูกกระทำ พ่อของฉันตัดต้นไม้ใหญ่ พ่อเป็นประธาน ของฉันขยายประธาน ตัดเป็นกริยา ต้นไม้เป็นกรรม ใหญ่นะคะ ก็คือขยายกรรมนะคะ แม่อ่านหนังสือ แม่เป็นประธาน อ่านเป็นกริยา หนังสือเป็นกรรม พี่ชายของแม่ขายอาหารตามสั่ง พี่ชายเป็นประธาน ของแม่เป็นขยายประธาน ขายเป็นกริยา อาหารเป็นกรรม แล้วก็ตามสั่งเป็นขยายกรรมค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบประโยคกันนะคะ ประโยคแรกก็คือเป็นประโยคสองส่วนนะคะ ส่วนประโยคที่สองเป็น ประโยคสามส่วนค่ะ ประโยคแรกน้องกิน นักเรียนอาจจะสังเกตว่า มันสั้นแต่ มันสั้นเหมือนเป็นหนึ่งคำใช่ไหมคะนักเรียน แต่ที่จริงแล้วมันเป็นมันคือประโยคนะคะ มันมีประธานแล้วก็กริยาค่ะ อันนี้คือประโยคสองส่วนนะคะ อ่ะส่วนประโยคที่สองน้องกินขนม น้องกินขนม น้องเป็นประธาน กินเป็นกริยา ขนมเป็นกรรม อันนี้คือประโยคสามส่วนค่ะ ประโยคสามส่วนจะประกอบด้วยประธานกริยาแล้วก็กรรมค่ะ ส่วนประโยคสองส่วนจะมีประธานแล้วก็กริยาค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ